เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาเช้า ผมได้นำเรือไปพายในแม่น้ำหลังสวนนะครับ โดยพายตั้งแต่บริเวณ บริเวณหน้าศาลจังหวัดหลังสวน มุ่งหน้าไปทางปากน้ำหลังสวนนะครับ ภาพนี้ก็คือภาพที่ผมได้นำรถบรรทุกเรือบนหลังคามาจอดที่บริเวณท่าน้ำของเทศบาลหลังสวน แล้วจากนั้นนะครับผมก็นำเรือลงไปในที่ที่ท่าน้ำและลงไปในแม่น้ำหลังสวน ครับ จากนั้นผมก็ถ่ายภาพไปทางด้านซ้ายก็คือสะพานรถไฟ ถ้าไปทางด้านขวานะครับก็จะไปกรุงเทพ ถ้าไปทางด้านซ้ายก็จะเป็นสถานีหลังสวนและต่อเนื่องไปทางจังหวัดชุมพร สำหรับแม่น้ำหลังสวนนั้นนะครับ ก็เป็นแม่น้ำที่เกิดเกิดเริ่มต้นเกิดจากบริเวณภูเขาสูงในอำเภอพะโต๊ะ แล้วไหลมา ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ภาพที่เห็นอยู่นี้คือภาพของ สะพานรถไฟที่ผมได้กล่าวไปแล้ว และสะพานรถยนต์ที่อยู่ข้างหน้านั้นก็เป็นสะพานของถนนหลังสวน เลยไปอีกประมาณ สอง กิโลเมตร จึงจะถึงถนนสาย สี่หนึ่ง นะครับ ซึ่งเราไม่ได้พายไปตามภาพนี้ ไม่ได้พายไปทางนี้ แต่ผมหันหลังกลับนะครับ กลับออกมานะครับ พายไปทางด้านของทะเลไปทางทิศตะวันออกนะครับ เมื่อเราหันกลับมาแล้วเราก็ถ่ายภาพไปทางขวา ซึ่งเป็นท่าเรือที่เราเอาเรือลงนะครับ ก็เป็นบริเวณท่าน้ำนะครับท่าน้ำนั้นเขาก็ทำเป็นบันไดยาวนะครับ ประมาณ ห้าถึงหกร้อย เมตร ไปทางทิศตะวันออก เราก็พายเรือไปทางทิศตะวันออกนะครับ ก็มุ่งหน้าไปนะครับ ก็มุ่งหน้าไปทางทะเลนะครับ ขณะนั้นก็มีเรือหางยาวลำหนึ่งนะครับ วิ่งแซงเราไปทางด้านซ้ายนะครับ ก็หันมามองผมนะครับ ก็คงจะแปลกใจว่าใครมาพายเรือตรงนี้นะครับ เราคงพายเรือไปเรื่อยๆตามแม่น้ำหลังสวนเวลาเช้า ก็เป็นช่วงที่อากาศไม่ร้อนนะครับแต่ในช่วงเดือนเมษายนนั้นทั้งเดือนเลยนะครับ ประมาณสักแปดโมงเช้า เก้าโมงเช้าก็เริ่มจะอ้าวแล้วครับ เกิดความอบอ้าวนะครับ แดดก็ไม่แรงเท่าไหร่ครับ แต่มันอ้าวอากาศ แล้วพอบ่ายๆมันก็จะร้อนนะครับ และทางด้านขวามือเราก็เป็นโรงเรียนนะครับ จากนั้นเราก็ผ่านพ้นตัวเมืองหลังสวนไป ก็เข้าสู่บริเวณของ แม่น้ำหลังสวนตลิ่งแม่น้ำนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของชนบทมีเรือสีแดงอยู่ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็มีบันไดยาวออกไปเรื่อยๆนะครับ นะ กำแพงยังกำแพงกันดินทางด้านขวายังต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ เราคงพายเรือไป แม่น้ำหลังสวนนั้นนะครับ เป็นแม่น้ำที่ ค่อนข้างที่จะยาวเหมือนกันนะครับยาวประมาณเกือบเกือบร้อยกิโลเมตรนะครับ ทางด้านขวามือเราก็เป็นบริอ่ามันเป็นต้นตาลนะครับต้นปาล์มครับต้นปาล์มปาล์มน้ำมันที่เขาตัดแล้วก็มากองกองเอาไว้ตลิ่งก็พังพอสมควรเหมือนกันนะครับ เราก็พายเรือไปเรื่อยๆขณะนี้เป็นแม่น้ำหลังสวนนะครับ แล้วก็มีกระทงดอกไม้ลอยอยู่นะครับก็คงเป็นกระทงพิธีทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ปล่อยลอยน้ำมา สองฝั่งฟากก็ยังเป็น ป่าไผ่อยู่นะครับมีเรือประมงนะครับของชาวบ้านจอดอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยหลายลำด้วยนะครับต่อเนื่องกันไป แม่น้ำเริ่มโค้งไปทางขวานะครับทำให้ดวงอาทิตย์นั้นอยู่ทางซ้ายของเรา ก็เลาะไปเรื่อยๆก็มีเรือคล้ายๆกับเรือยนต์ด้านซ้ายมือ แม่น้ำหลังสวนช่วงนี้ก็จะโค้งโค้งไปทางขวา นะครับแม่น้ำค่อนข้างจะแห้งเพราะช่วงนี้เป็นช่วงน้ำลง จะมีน้ำเกิดขึ้นในตอนกลางคืน และจากนั้นประมาณสักหลังเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนะครับน้ำก็จะเริ่มลดลง เราทราบได้ครับเพราะดูจากตารางน้ำขึ้นน้ำลง เนี่ยที่เราพายเรือไปแล้วก็มองจากคราบน้ำที่อยู่บนตลิ่งที่ปรากฏอยู่ที่ต้นไม้ ก็เป็นจริงอย่างนั้นนะครับคราบน้ำนั้นจะมีระดับสูงกว่าระดับน้ำที่เราพายเรืออยู่เนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร จากนั้นเราก็มาถึงสะพานของถนนที่จะมุ่งหน้าไปยังปากน้ำหลังสวน ซึ่งก็หมายความว่าสะพานนี้นะครับถ้าเราไปทางด้านซ้ายไปเรื่อยๆเลยครับก็จะถึงบริเวณปากน้ำหลังสวน นะครับถ้าไปทางขวามือก็จะเข้าไปยังอำเภอหลังสวนไปยังจุดที่ผมเอาเรือลงเมื่อสักครู่นี้นะครับ บริเวณตีนสะพานนั้นการทางด้านขวานั้นก็จะมีบ้านใต้สะพานมีเรือ แล้วก็ ตรงสะพานทางด้านขวามือนั้นก็จะเขียนว่าวัดพิชัยธารารามนะครับแล้วก็เขียนว่าศาลเจ้าแม่ร้อยศาลเจ้าไม้ศาลเจ้าที่ทำด้วยไม้เนี่ยร้อยปีนะครับติดอยู่นะครับทางด้านซ้ายก็จะเป็นกระชังเลี้ยงปลาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีแพสีแดงสำหรับไว้ให้เรือจอด ต้นมะพร้าวก็สูงๆทั้งนั้นเลยนะครับเป็นธรรมดาครับก็มีเรือประมงอับปางมาจอดเอาไว้ในคลองนะครับ เขาก็ไม่ได้เอารื้อไม้ไปทำอะไรนะครับก็เข้าใจว่าเมื่อใช้ผุพังไปแล้วก็เอามาจอดเอาไว้นะครับอาจจะเป็นที่อยู่ของ ของ ของเทพดาเทพยดาอารักษ์นะครับอาครับตรงไปนะครับก็จะเป็นของแม่ยานางเรือนะครับต่อไปก็เป็นเสาโทรคมนาคมเสาสัญญาณบริเวณฝั่งขวานะครับก็จะมีรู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 ตามตลิ่งนะครับน่าจะเป็นรูที่เกิดจากปลาซักเกอร์ซึ่งปลาซักเกอร์นั้นก็เป็นปลา ที่เคย ไม่ได้อยู่ในไม่ได้ไม่ใช่ปลาประจำถิ่นของประเทศไทยแต่ถูกนำเข้ามาในฐานะสัตว์เลี้ยง ประดับตู้ปลาสวยๆนะครับต่อมาก็หลุดออกไปยังน้ำธรรมชาติ แล้วก็ไปเจริญเติบโตอยู่ในแม่น้ำลำคลองนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นอุปสรรคค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาเหมือนกันนะครับเพราะว่า ปลาซักเกอร์นั้นก็จะไปกินลูกปลาเล็กๆนะครับไข่ปลา แล้วก็ทำให้ตลิ่งพังด้วยทางด้านขวามือก็จะมีเรือไฟเบอร์ติดเครื่องนะครับหลายลำนะครับแถวนี้นะครับลำนี้ก็ชื่อเรือสส ไม่รู้อ่านมันก็จะออกนะครับ <laughs> ทวินนาวีนะครับสสทวินนาวีเขียนไว้นะครับเป็นเรือสีเขียวทางด้านซ้ายด้านขวามีเรือลำเล็กๆกระทัดรัดอยู่บริเวณริมคลองนะครับ และตรงนี้ก็ จะเป็นโรงเรียนนะครับทางด้านซ้ายด้านขวานะครับก็จะเป็น สวนสวนมะพร้าวเป็นจำนวนมากเลยต้นมะพร้าวตัวนี้ก็เอ็นก็คงจะเอ็นมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ระดับการเอ็นนั้นก็ดูจากรอยคดรอยคดนะครับของต้นมะพร้าวนี่ก็จะมีทั้งหมดสามจุดนะครับก็แสดงว่าต้นมะพร้าวตัวนี้เอ็นมา มานานมากแล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่าสักเกือบสิบกว่าปีนะครับประมาณนั้นนะครับก็ยังสู้ต่อไปนะครับโดยเฉพาะลำต้นนั้นก็แทบจะขนานกับพื้นแล้วปลายก็กระดกนะสองครั้งและปลายกระดกสองครั้งนะครับทำมุมนะครับ เอาละครับเราก็พายเรือไปก็มีเรือทำด้วยพลาสติกนะครับ มีเรือเครื่องนะครับมีอยู่หลายลำมากๆเลยนะครับแสดงว่าแม่น้ำนี้ก็ยัง มีการใช้ประโยชน์จากแม่น้ำพอสมควรไม่ว่าจะเป็นการประมงไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเรือนี้สวยนะครับเป็นสี สีสีสีขาวนะครับขอบสีฟ้าลักษณะหัวเรือเชิดนะครับลักษณะของเรือที่โต้คลื่นนะครับ ก็เรือไม้ก็จะเหมือนกันทุกทุกลำเลยครับบริเวณนี้นะครับลักษณะเท่าๆกัน ส่วนทรงเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะครับตอนนี้เป็นป่าชายเลนทางด้านขวามือ ก็เป็นชายเลนตอนนี้มันก็เป็นชายเลนเพราะว่าน้ำมันลงน้ำมันลดลงมาน้ำทะเลมันลด นะครับแม่น้ำในน้ำในแม่น้ำหลังสวนก็ลดไปด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นพระพุทธรูปยืนนะครับอยู่ไกลนะครับแต่ผมซูมเข้ามานะครับ เราก็พายเรือไปเรื่อยๆผมคงไม่บอกชื่อวัดนะครับเดี๋ยวจะผิดพลาดนะครับวัดนั้นก็อยู่ทางด้านขวามือเป็นอยู่บนเนินเขานะครับ เราพายไปเรื่อยๆชมทางด้านหน้าวัดนะครับแล้วเราก็ผ่านเลยไป ทางด้านซ้ายก็เป็นสวนมะพร้าวทางด้านขวามือก็จะมีเรือประมงสีแดง ทาเก๋งสีเขียวนะครับ เราพายไปก็จะมีภูเขาอยู่ข้างด้านหน้าของเรา นะเป็นขนาดใหญ่เลยนะครับ นะครับก็ชมไปเรื่อยๆนะครับเรือแพต่างๆนะครับ ก็เป็นธรรมชาตินะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยมาแม่น้ำหลังสวนหรือคนหลังสวนเองบางคนบางท่านหลายท่านนะครับก็คงจะไม่เคยมานั่งเรือผ่านแม่น้ำหลังสวนนะครับก็เชิญนะครับมาเที่ยวชม ภาพต่างๆที่ผมได้พายเรือแล้วก็ถ่ายภาพมาให้ท่านนะครับซึ่งผมเองนั้นได้พายเรือมาทั้งหมดเนี่ยเกือบทั้งประเทศไทยแล้วนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ประมาณสองร้อยกว่าแล้ว พายเรือมาประมาณระยะทางก็ได้ประมาณสักเกือบจะ สี่พัน กิโลแล้วนะครับ เกือบทุกแม่น้ำเกือบทุกคลองเลยนะครับในประเทศไทยนี้นะครับ ก็มาชมได้นะครับท่านที่อยู่ตรงภาคเหนือก็ชมได้นะครับแม่น้ำหลังสวนเป็นยังไงท่านที่อยู่ตรงภาคใต้ก็ชมนะครับแม่น้ำปิงเป็นยังไงตรงนี้ก็เป็นสะพานอยู่ด้านถนนครับทางด้านซ้ายนะครับเป็นเนินนะครับเป็นเนินขึ้นช่วงนี้จะติดกับติดกับแม่น้ำเลยนะครับติดแม่น้ำหลังสวนเลยนะครับเลาะไปเรื่อยเลยนะครับ ถ้าถ่ายภาพมาจากถนนเนี่ยแม่น้ำนี้จะสวยมากนะครับเราก็คงพายเรือโค้งไปตามลำน้ำนะครับ มีต้นมะพร้าวนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ สะท้อนแสงสวยงามดี เป็นบรรยากาศของธรรมชาติ โค้งไปทางซ้ายอีกแล้วนะครับ นะครับ ท่านที่อยู่ทางภาคใต้ก็สามารถที่จะไปดูแม่น้ำทางด้านภาคกลางได้นะครับหลายแม่น้ำที่ผมพายมา อันนี้ก็บริเวณพื้นพื้นท้องน้ำเนี่ยครับมันตื้นพอพายเรือไปแล้วบังเอิญไปกระทบกับพื้นทะพื้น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 ท้องของแม่น้ำก็เลยรู้ว่ามันตื้นก็เลยถ่ายภาพมานะครับ เป็นระยะระยะไปแม่น้ำก็สงบเงียบดีนะครับบางบ้านก็จะมีเรือเป็นเรือยนต์นะครับหลายแห่งนะครับก็มีการทำเขื่อน มีนกกาน้ำนะครับเกาะอยู่นะครับ บริเวณนี้ยิ่งตื้นใหญ่เลยนะครับเพราะว่าเป็นตลิ่งที่มันมี หาดทรายหาดกรวดยื่นออกมาทางด้านขวามือเป็นหาดที่ยาวมากเลย เมื่อทางด้านหนึ่งยื่นออกมาอีกทางด้านหนึ่งก็พังทลายตามไปนะครับ พังทลายไปนะครับทางด้านซ้ายก็มีเรือหลายๆลำนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับที่จอดอยู่ แล้วก็ถ่ายภาพไปทันดูนะครับเป็นเรือหางยาวเรือพวกนี้นะครับออกทะเลไปเนี่ยไกลมากนะ ประมาณ เป็นเป็นสิบสิบกิโลเมตรเลยนะครับสิบกิโลเมตรยี่สิบกิโลเมตรนะครับถึงจะไปจับปลาได้นะครับถ้าอยู่ใกล้ๆฝั่งเนี่ยจะไม่ค่อยมีปลานะครับ ก็ลำบากนะครับชีวิตชาวประมงลำนี้ก็เป็นเรือที่ ที่ชำรุดแล้วนะครับจอดอยู่ริมฝั่งนะครับให้แม่นางอาศัยอยู่นะครับ แม่น้ำก็มีแนวโค้งไปทางด้านขวา ตลิ่งทางด้านขวานี่ก็จะสะท้อนให้เห็นถึงพื้นตลิ่งแล้วก็แนวของต้นไม้ แล้วก็มีภูเขาเป็นแนวยาวเลยนะครับอยู่ทางด้านหน้าเยื้องไปทางขวาของเรา เราคงพายเรือมุ่งหน้าไปทางบริเวณปากแม่น้ำหลังสวน จังหวัดชุมพรนะครับ ซึ่งอำเภอหลังสวนนั้นก็อยู่ระหว่างจังหวัดชุมพรกับจังหวัด สุราษฎร์ธานีนะครับอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ นี่ก็เรืออีกแล้วนะครับเรือไม้เรือไม้เหล่านี้นะครับก็ ต่อขึ้นได้จากจากไม้ตะเคียนนะครับ หลายลำเลยนะครับสวยๆนั่นเลยนะครับนี่ก็เรือประมงนะครับทรัพย์ประเสริฐ สีแดงเลยนะครับชัดเจนมากเลย เริ่มมีเรือประมงหลายลำแล้วเป็นเรือประมงพื้นบ้านเป็นเรือประมงขนาดเล็กขนาดกลาง จอดอยู่นะครับ เรือนี้ก็เรืออะไรครับลองอ่านชื่อดูครับก็เรืออ สุภการสองนะครับ สวยมากเลยนะครับ หลายลำนะครับจอดเรียงๆอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวา เวลาเราถ่ายภาพไปก็มีแสงสะท้อนจาก แสงแดดนะครับแสงอาทิตย์ไปยังตัวเรือ ตอนนี้มะพร้าวก็เอ็นลงมานะครับ สีฟ้าครับเรือสีฟ้าเรือสีแดงนะครับ แม่น้ำโค้งไปทางซ้ายก็จะมีเรือ ซากเรือนะครับอยู่ที่ริมตลิ่ง แล้วเราก็ใกล้ภูเขาเข้าไปทุกขณะแล้วนะครับน้ำก็นิ่งเลยนะครับเราถ่ายภาพไปนั้นน้ำนี่เหมือนกระจกนะครับนิ่ง ไม่มีลมเลยนะครับการพายเรือของเราก็เป็นปกติครับไม่มีลมช่วยในขณะเดียวกันก็ ไม่มีกระแสน้ำที่ช่วยเรามากนักนะครับ ทางด้านซ้ายก็เป็นต้นหน่อลำพูเป็นแถวเลยนะครับเรียงกันไปเป็นแนวเลย เราเห็นเขาสวยงามมากนะครับแม่น้ำจะ โค้งไปทางซ้ายแล้วก็ทางขวาก็จะเป็นเขา มีเรือ ประมงนะครับที่เขาใช้ไม้ไผ่ทำเป็นล้านยื่นออกมา เรือพวกนี้ก็จะเป็นเรือที่บรรทุกรอบรอบแล้วก็เอารอบไปวางไว้ในทะเลนะครับให้ปลาเข้ามาแล้วก็ไปดึงรอบขึ้นมาเพราะฉะนั้นเขาต้องทำเป็นลักษณะของชาน ชานเรือออกไปเป็นไม้กระบอกนะครับเพื่อสะดวกในการดึงรอบขึ้นมา ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เรือชำรุดเสียหายนะครับ เลิกใช้งานแล้วล่ะครับซ่อมไม่ไหวแล้วสังเกตด้านบนนะครับเก๋งเรือนั้นจะสวยมากเลยนะครับเป็นเก๋งเรือรุ่นเก่าๆนะครับอันนี้เป็นซากเลยครับแทบจะไม่เห็น ความเป็นเรืออยู่แล้วนะครับเป็นกองกองอยู่ทางด้านขวานั้นก็จะเป็นภูเขา เนินเขาอยู่ จากนั้นเราก็มาถึงบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำหลังสวน ซึ่งสะพานเส้นนี้นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งของถนนสายเลียบชายฝั่งทะเลนะครับ ภาคใต้นะครับทางด้านทิศทางด้านอ่าวไทยนะครับ ก่อนจะถึงสะพานก็จะมีเรือประมงขนาดเล็กๆนะครับเหมือนเหมือนเรือของเล่นนะครับอยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็มีเรือตรวจการประมงหกศูนย์สามจอดอยู่ทางด้านซ้ายแล้วถ่ายรูปไปทางขวาก็จะเป็นวัดนะครับ วัดซึ่งผมก็ตั้งใจว่าจะเอาเรือขึ้นที่เนี่ยนะครับแต่ก่อนจะเอาเรือขึ้นก็เลยไปสักเล็กน้อยนะครับมุ่งหน้าไปทางสะพาน นะครับถ่ายภาพไปทางด้านขวาไอ้โทษครับด้านซ้ายนะครับ ต่อสะพานต่อหม้อของสะพานนั้นสูงมากเลยนะครับ นะครับเราตรงไปอีกประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรเศษก็จะถึงอ่าวไทยแต่ต้องบอกเลยนะครับว่าผมพายไม่ไหวแล้วเพราะว่า อากาศมันร้อนมากเลยนะครับแล้วก็ ไม่ไม่ไม่แน่ใจในความสามารถของตัวเองแล้วในช่วงนี้นะครับก็เลยเลยไปสะพานไปสักเล็กน้อย จากนั้นนะครับผมก็ถ่ายภาพไป นะครับแล้วผมก็หมุนเรือกลับลอดใต้สะพานกลับมาที่วัดนะครับ เนี่ยวัดเนี่ยนะครับที่เห็นเนี่ยนะครับ ที่มีเรือประมงสีแดงจอดเรือประมงสีน้ำเงินจอดอยู่ผมก็เข้าไปใกล้ๆนะครับแล้วก็มองไปที่ท่าที่เป็นศาลาสีฟ้า รั้วสีแดงนั่นนะครับแล้วก็เอาเรือไปจอดที่ตรงจุดนั้นเลยนะครับ เอาเรือไปจอดเทียบแล้วครับแล้วเราก็ ลากเรือขึ้นแต่ก่อนจะลากเรือผมก็ถ่ายบริเวณท่าน้ำก็จะมีหอยนางรมเกาะอยู่นะครับ เป็นจำนวนมากเลยนะครับตัวก็ใหญ่ๆแล้วนะครับ ที่บริเวณท่าน้ำของวัดนะครับ เอาละครับจากนั้นนะครับผมก็ นำเรือขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วผมก็เดินขึ้นมาบนสะพาน ข้ามแม่น้ำหลังสวนถ่ายภาพไปทางทิศทางที่ผมได้พายเรือมานะครับ พายเรือมานะครับแล้วก็ หันถ่ายภาพตรงจุดที่ผมเอาเรือขึ้นนะครับ และจากนั้นผมก็ถ่ายไปในทิศทางที่จะไปทางด้านของอำเภอหลังสวน แล้วก็ถ่ายออกไปทางทะเลประมาณหนึ่งกิโลเมตรเศษๆนะครับ ซึ่งถ้าพายไปก็จะมีสภาพแม่น้ำที่คล้ายๆกับที่ผมได้ถ่ายภาพให้ดูนี่แหละครับนะฮะ ก็คงจะมีเรือประมงจอดอยู่เป็นระยะนะครับ ซึ่งผมก็เลยเลี่ยนแล้วนะครับว่าผมพายไม่ไหวนะอากาศร้อนมากอ้าวมากเลยนะครับ และประการหนึ่งก็คือทางบริเวณทางด้าน ปากปากแม่น้ำนั้นจะมีเขื่อนเขาถมเขื่อนเป็นสันหินไปยาวมากเลยนะครับถ้าเราพายไประหว่างคลองที่เป็นปากแม่น้ำที่เป็นที่เป็นเขาถมหินขึ้นมาเนี่ยจะมีความสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรเราก็จะไม่เห็นภาพอะไรที่สวยงาม ผมก็เลยคิดว่าเมื่อเราพายเรือไม่ได้แล้วเราก็ควรจะไปถ่ายภาพบริเวณปากแม่น้ำ หลังสวนนะครับให้ย้อนกลับเข้ามาก็เล็กน้อยนะครับจากนั้นก็เลย ถ่ายภาพอีกสองสามภาพบริเวณ สะพานข้ามแม่น้ำหลังสวนแล้วจากนั้นนะครับผมก็ นำเรือนะครับโทษครับนั่งรถนั่งรถรับจ้างนะครับมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปเอารถที่อยู่ที่บริเวณเทศบาลหลังสวนกลับมาบรรทุกเรือแล้วขับเข้ามาที่บริเวณปากน้ำหลังสวนนะครับมาได้สักเล็กน้อยระหว่างสะพานกับปากน้ำนะครับผมก็หยุดอยู่ที่จุดจุดหนึ่งนะครับ จุดนั้นนะครับก็เป็นสถานีวัดระดับน้ำของกรมเจ้าท่าหลังสวนนะครับและตรงนี้ก็เป็นท่าเทียบเรือสุขาภิบาลปากน้ำหลังสวนคำว่าสุขาภิบาลปากน้ำหลังสวนนั้นแต่เดิมนั้น ยังไม่มีอบต.นะสมัยก่อนก็จะมีสภาตำบลและตรงไหนที่มันเจริญหน่อยอำเภอที่เจริญหน่อยก็จะเป็นสุขาภิบาล ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นเทศบาลนะครับ นะครับก็สุขาภิบาลนั้นก็จะ มีอยู่ทั่วๆไปนะครับแต่ไม่ใช่เป็นการปกครองส่วนส่วนท้องถิ่นสมบูรณ์แบบนะครับแต่มันเป็นลักษณะของ อ่า องค์กรที่จัดรูปขึ้นมานะครับแต่ยังอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของการบริหารส่วนภูมิภาคอยู่ในอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับยังเป็นมีบทบาทสำคัญนะครับในการบริหาร สุขาภิบาล ที่ตั้งขึ้นมานะครับและสุขาภิบาลตั้งแรกเลยที่ตั้งขึ้นมาคือสุขาภิบาลท่าฉลอมที่จังหวัดสมุทรสาครที่มหาชัยนะครับที่เราก็ทราบกันอยู่ดีนะครับว่าเป็นการ ปกครองโดยที่ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับอาคารหลังนี้ก็ค่อนข้างจะทรุดโทรมนะครับนะครับใช้งานไม่ค่อยได้แล้วมีการร้าวนะครับคงจะสร้างมาไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหกสิบ ปีนะครับถ้าเป็นสุขาภิบาลนะครับแล้วก็เดินมาด้านหน้าก็ถือโอกาสถ่ายภาพไว้เล็กน้อยนะครับทางด้านหน้า ให้เห็นนะครับว่ามีบรรยากาศเป็นอย่างไรถ้าเราพายเรือมาก็จะเป็นสภาพอย่างนี้นะครับนะเราก็ถ่ายภาพไปด้านหน้านะครับมีเสาสีฟ้าอยู่นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาพอให้เห็นนะครับแล้วก็ถ่ายไปทางด้านปากอ่าวก็เห็นเป็นเขื่อนดินเขื่อนหินนะครับที่ทิ้งเป็นแนวยาวไปเลยนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเดินแล้วก็ไปถ่ายภาพดูอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นอันว่า ผมก็จะย้ายแหละครับจะย้ายจุดนะครับมาบริเวณที่บริเวณปากน้ำที่เป็นส่วนที่ติดกับทะเลนะครับหลังจากที่ผมไปนำรถมาบรรทุกเรือที่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำหลังสวนแล้วผมก็ขับรถมาที่บริเวณปากน้ำที่เป็นส่วนที่ติดกับทะเลตามภาพนี้ก็จะมีเรือสีฟ้าอยู่ทางด้านขวามือและทางมุ่งหน้าไปนั้นก็เป็นเป็นทางออกนะครับเป็นทางออกของแม่น้ำหลังสวนซึ่งเขามีการทิ้งหินก้อนใหญ่เป็นแนวไว้แล้วครับเป็นแนวเลยครับตรงเข้าไปเลยนะครับเป็นทางสำหรับให้เรือนั้นวิ่งเข้ามาวิ่งเข้าออกตรงบริเวณปากทางนั้นก็ปากทางปากแม่น้ำนั้นก็จะมี อ่าอ่าเป็นลักษณะของ ของประภาคารนะฮะสองคู่ให้เป็นเป็นให้เป็นเครื่องหมายของประชาชนในการเดินทางเข้ามาในปากแม่น้ำเพราะว่าประชาชนนั้นเขาจะ เดินทางบางครั้งเขาจะมาเวลากลางคืนหรือตอนเช้ามืดนะครับเขาจะได้มีจุดสังเกตนะครับเพื่อให้เห็นในการเข้ามาที่ปากน้ำนะครับและจากนั้นนะครับผมก็เดินเลาะไปตาม ตามริมริมเขื่อนที่เขาที่เขาแนวหินที่เขาทิ้งไว้นะครับ ผมหันหน้าไปทางทะเลนะครับทางด้านซ้ายของผมนั้นเป็นทางทิศเหนือทางด้านขวาของผมเป็นทิศใต้ผมเดินอยู่ทางด้านทิศเหนือนะครับ เมื่อเดินไปตามแนวต่างๆแล้วนะครับก็ถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะครับเป็นแนวที่เขาทำไว้ตรงนี้เขาเขียนว่าปากน้ำหลังสวนนะครับกรมเจ้าท่านะครับ ก็เป็นแสดงว่าเขื่อนนี้เขาสร้างโดยกรมเจ้าท่าผมก็เลยผ่านเข้าไปประตูประตูเขาเปิดอยู่นะครับถ้าเราเดินตรงไปเนี่ยครับมีความยาวประมาณเกือบประมาณสัก หกถึงเจ็ดร้อยเมตรนะครับก็ตัดสินใจเดินไปนะครับ ผ่านประตูเข้าไปก็ ไปถ่ายภาพประภาคารนะครับคู่แรกเลยนะครับที่อยู่ด้านในด้านในด้านในเนี่ยครับนะครับคู่นี้นะครับโอเคครับแล้วก็ผ่านมานะครับพอผ่านมาแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะไปยังบริเวณสุด เขื่อนหินที่เขาทิ้งเอาไว้นะครับช่วงนี้ก็เดินสบายหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นทางซีเมนต์ไปถึงก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่สองคันแล้วก็ต่อจากนั้นก็จะเป็นเขื่อนหินนะครับตรงออกไปนะครับมีระดับสูงมากแต่ก็เดินได้นะครับเพราะเขาทำด้วยหินก้อนใหญ่ๆนะครับเราก็เดินไปฮะโค้งโค้งไปไกลเลยนะครับนะฮะผมก็เดินไปจนสุดนะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับและจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ผมหันกลับมาถ่ายนะหันหลังทางด้านซ้ายนะครับทางด้านซ้ายแล้วหันกลับมาถ่าย นะครับภาพนี้ก็จะทำให้เห็นว่าทางด้านซ้ายของภาพนะครับก็คือแม่น้ำหลังสวนทางด้านขวาของภาพก็เป็นอ่าวนะครับเป็นอ่าวนะครับผมก็ เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับไปตามเขื่อนนะครับ ไปตามเขื่อนเรื่อยๆ แล้วจากนั้นนะครับเราก็ เดินกลับเข้ามานะครับไปถึงสุดเขื่อนแล้วนะครับเราก็เดินกลับเข้ามา กลับเข้ามาพอเดินกลับเข้ามาทางด้านซ้ายเราก็จะเป็น แม่น้ำหลังสวนใช่ไหมครับแล้วทางด้านขวาเราก็จะเป็นกำแพงนะครับเดินสะดวกนะครับรถจักรยานยนต์เข้ามาได้นะครับมอเตอร์ไซค์ก็เข้ามาได้เขาก็เข้ากันนะครับจักรยานก็มาเข้ามากันนะครับ ขณะนี้เรามุ่งหน้าเข้าไปทางแม่น้ำหลังสวนจากทางด้านปากอ่าวนะครับ ไปทางด้านของด้านในนะครับเอาละครับเราก็ถ่ายรูปย้อนเข้าไปด้านในนะครับได้เห็นธรรมชาติบางครั้งเราก็ถ่ายไปทางขวามือนะครับ ทางขวามือก็จะมีเรือเรือจำลองนะครับ เรือจำลองอยู่หนึ่งลำนะครับ เป็นเรือจักรีนฤเบศรนะครับเป็นเรือจำลองแล้วก็ที่เรือนั้นก็จะมีศาลกรมหลวงชุมพรอยู่ด้วยนะครับเนี่ยตามเรือนี่นะครับ แล้วก็ ผ่านมายังอาประภาคารต้นต้นในสองต้นที่เราเคยผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นะครับเรือประมงก็จะมาตามแนวเนี้ยทางด้านซ้ายมือเราเนี่ยนะครับวิ่งเข้าไปเรื่อยๆเลยเข้าไปอีกประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรนะครับก็จะถึงสะพานข้ามแม่น้ำหลังสวนที่ผมจอดแล้วเอาเรือขึ้นนะครับก็เป็นอันว่าการพายเรือในแม่น้ำหลังสวนพายมาถึงสะพานแม่น้ำหลังสวนระยะทางประมาณสัก สัก ยี่สิบกิโลอ่าประมาณสักสิบห้ากิโลเมตรครับโทษทีฮะสิบห้ากิโลเมตรแล้วก็มาเดินถ่ายรูปอีกประมาณสักสองกิโลเมตรนะครับก็เป็นอันว่าจบนะครับในการพายเรือแม่น้ำหลังสวนในวันนี้นะครับในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ท่านติดตามรับชมรับฟังมาโดยตลอดขอบคุณครับ